ล่าสุดคอริเอเรเดโลสปอร์ตรายงานว่าเจดอนซานโชปีกส่วนเกินของแมนยูกำลังจะได้ทีมใหม่ หลังจากถูกรูเบนอโมริม กุนซือคนใหม่ ตัดชื่อออกไปตั้งแต่ก่อนเปิดฤดูกาลพรีเมียร์ลีก สองพันยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก แมนยูกับโรม่าตกลงค่าตัวได้แล้ว สิบเก้า ล้านยูโร บวกโบนัสอีก ห้า ล้าน ค่าเหนื่อยก็ไม่ใช่ปัญหาปีละ หกจุดห้า ล้านยูโร ทุกอย่างเหมือนจะลงตัว แต่ปัญหาดันโผล่มาที่เอเย่นต์เพราะเรียกค่านายหน้าสูงถึง สิบ ล้านยูโร หรือราว สามร้อยแปดสิบ ล้านบาท เล่นเอายูเวนตุสกับแอตเลติโกมาดริดถอนตัวไปแบบไม่คิดสู้ ตอนนี้เหลือแค่โรม่าที่ยังพยายามดึงซานโชไปเล่นในเซเรียอา แต่ถ้าเอเย่นต์ยังขอหนักขนาดนี้ ซานโชอาจต้องทนนั่งเป็นส่วนเกินที่โอลด์แทรฟฟอร์ดต่อไปอีกปี และที่น่าลุ้นก็คือตลาดนักเตะจะปิดวันที่ หนึ่ง กันยายนนี้ เวลาเหลือน้อยลงทุกที ถ้าชอบข่าวแบบนี้กดติดตามไว้แล้วเจอกันคลิปต่อไป ขอบคุณครับ